สองสิ่งที่ นักกีฬารู้ทันแล้วจะนำไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จช้าหรือสำเร็จเร็วขึ้นอยู่กับตัวนักกีฬา แต่ถ้าเราวันนี้เรารู้ว่า อะไรที่มันเป็นปัจจัยแล้วกระทบต่อความสำเร็จเรา อันนี้สำคัญมาก สิ่งแรกคือเราต้องรู้ว่า อะไรที่เราควบคุมได้ อะไรที่เราควบคุมได้แสดงว่า มันอยู่ในมือเรา มันอยู่ที่เราจะสามารถจัดการมันได้ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาใคร มาจัดการ สิ่งนั้นถ้าเราควบคุมได้จะเจ๋งมาก อันแรกเลย ที่นักกีฬาสามารถควบคุมได้คือความสามารถของตัวเอง ถ้าเราฝึกเยอะ ในเรื่องของทางร่างจิตใจ ทางด้านของร่างกาย ทักษะการเคลื่อนไหวต่างๆ คุณก็จะเก่ง อันที่สองถ้ามันมีเรื่องของความเพียรพยายาม อันนี้เราควบคุมได้ไหม ควบคุมได้ วินัยของตัวเอง ความมุ่งมั่น เป้าหมาย อันนี้เราควบคุมได้ ควบคุมได้เรารีบจัดการเลยค่ะ มันจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายของการเป็นนักกีฬาได้เร็วขึ้น ความทุ่มเท สิ่งเหล่านี้ คุณควบคุมได้ มันอยู่ในมือคุณแล้ว แต่แค่ว่าคุณจะจัดการมันหรือเปล่า คุณจะทำมันหรือเปล่า ถ้าทำมันก็จะนำสู่ความสำเร็จ ถ้าไม่ทำมันก็อยู่กับที่ สิ่งที่สอง สิ่งที่ไม่ได้อยู่ในมือเรา อะไรที่มันไม่ได้อยู่ในมือเรา เราควบคุมมันได้ไหม ไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยภายนอก ที่เราจัดการไม่ได้ควบคุมไม่ได้ เราต้องปล่อยวางค่ะ ยิ่งแบกคืออะไร ยิ่งหนัก หนักแล้วก็ปวดหลัง สุขภาพกายไม่ดี สุขภาพใจไม่ดี แล้วอะไรล่ะคือปัจจัยหรือสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในมือเราหรือเราควบคุมไม่ได้ เช่นญาติพี่น้องของเรา โค้ชเราควบคุมได้ไหม ไม่ได้ แต่เราฟังรับฟังในการที่จะพัฒนาได้ เพื่อนร่วมทีม ใช่ไหมคะ ครอบครัวเป็นปัจจัยภายนอกหมดเลย สภาพอากงอากาศทั้งหลาย หรือคู่แข่งขัน เราควบคุมไม่ได้ เราก็อย่าไปควบคุมค่ะ ปล่อยเขารับรู้และก็มาพัฒนาใส่ใจดูแลตัวเองจะดีกว่า อะไรที่อยู่ในมือเรา จัดการมัน ดูแลมัน ใส่ใจมัน และจะทำให้คุณเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน